บ้านอาชีพกู๋เล็กสวัสดีค่ะ วันนี้หมูจะมาชวนพี่ๆทำสลิ่มน้ำกะทิกันค่ะ รับรองเลยค่ะว่าทานแล้วต้องหอมหวานเย็นชื่นใจดับร้อนได้แน่นอนเลยจ้า
สวัสดีครับผมกูเล็กพ่อค้าสอนทำขนม พี่ๆท่านใดที่ชอบทำขนมหรือทำเครื่องดื่มไม่ว่าจะทำทานเองหรือทำเป็นอาชีพเสริมนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนครับ
การทำ ตัวสลิ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการละลายแป้งก่อนนะคะ อันนี้เป็นแป้งสลิ่มนะคะ ที่เราตวงเอาไว้ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำเปล่านะคะ เราก็ละลาย แป้งกับน้ำเนี่ยค่ะ ให้ ละลายเข้ากันดีก่อนนะคะ แล้วเราจะแต่งสีนะคะด้วยน้ำหวานค่ะ ขั้นตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดไฟนะคะ แต่ถ้าหากสียังไม่สวยนะคะ เราจะแต่งสีเพิ่มเติมโดยการใช้สีผสมอาหารได้นะคะ สีเขาก็จะสวยสว่างมากขึ้น พอได้สีตามที่ต้องการแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะเปิดแก๊สเลยค่ะ ใช้ไฟกลางไปเรื่อยๆนะคะ คนตลอดเวลาเลยค่ะ ทีนี้ค่ะเวลาทำสลิ่มเนี่ย ทุกสิ่งอย่างพี่จะต้องเตรียมให้เสร็จสรรพเรียบร้อยภายใน ขั้นตอนเดียวเลยนะคะ ไม่ใช่แบบกวนแป้งเสร็จแล้ว แล้วถึงค่อยไป เตรียมน้ำที่จะกดไม่ได้เนาะ เพราะว่าแป้งพอสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะต้องลงเครื่อง เออไม่ใช่ลงเครื่อง ลงที่กดแล้วกดได้ทันทีเนาะ นี่นะคะเขาเริ่มเป็น ริมๆขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้เราจะต้องกวนเร็วแล้วค่ะ จนกระทั่งเขาสุกใสหมดเลยนะคะ อ่ะ แบบนี้ค่ะ พอแล้วนะคะ อุปกรณ์เราจะต้องเซตเรียบร้อยรอเอาไว้แล้วนะคะ พอเรากวนแป้งเสร็จปุ๊บ เราก็มาตักใส่กระบอกกดได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องทำอย่างรวดเร็วนิดนึงนะ เพราะว่าแป้งเขาอะค่ะ ค่อนข้างจะแห้งเร็วนะคะ ตักใส่กระบอกไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วเราก็จะกดลงในน้ำเย็นเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สลิ่มสีเขียวของเราค่ะ สีถ้ามองในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะคะ อย่างที่บอกแต่ว่าสีข้างนอกเนี่ยค่ะ สีกำลังอร่อยเลยค่ะ สีอ่อนๆนะคะ ไม่เข้มมากจนเกินไปค่ะ แล้วเดี๋ยวหมูจะเอาเขาไปใส่กระชอนสะเด็ดน้ำนะคะ นิดนึงก็คือเส้นของเราค่ะ จะยาวได้แค่ไหนนะคะ ขึ้นอยู่กับความสูงที่พี่ๆใช้กดนะคะ ถ้ายิ่งสูงค่ะ เส้นก็จะยิ่งยาวนะคะ แล้วเทคนิคของเขานะคะ หรือเคล็ดลับของเขาที่จะให้ได้เป็นเส้นยาวสวยๆนะคะ ก็คือ น้ำค่ะ น้ำที่เราใช้ลองสำหรับเวลาที่กดลงมานะคะ ต้องเป็นน้ำเย็นจัดๆเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญ ถ้าพี่ๆจะให้เย็นจัดก็คือเอาน้ำเปล่าใส่น้ำแข็งถูกไหมคะ น้ำเขาจะเย็นเจี๊ยบเลย แต่เวลาที่จะกดแป้งลงไปนะคะ ในน้ำเราจะต้องไม่มีก้อนน้ำแข็งเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ ถ้ามีพี่ๆจะต้องช้อนออกก่อนเนาะ เพราะไม่อย่างนั้นค่ะ ถ้าเวลาที่แป้งลงไปโดนก้อนน้ำแข็งนะคะ แป้งเราจะเป็นก้อนๆนะคะ เหมือนตัวหนอนก็จะไม่เส้นก็จะไม่สวยเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็คือเคล็ดลับในการทำสลิ่มค่ะ มาต่อกันที่สลิ่มสีชมพูหวานแหววเลยนะคะ ทำเหมือนเดิมทุกขั้นตอนเลยจ้า พอเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะไปเทใส่กระชอนนะคะ สะเด็ดน้ำไว้ให้แห้งแบบนี้เลยค่ะ คราวนี้ก็จะมาถึงในส่วนของขั้นตอนการทำกะทิแล้วนะคะ ไว้สำหรับใส่ในสลิ่มของเราค่ะ เริ่มต้นค่ะ เราก็จะใช้เป็นกะทินะคะ ถ้าเป็นกะทิคั้นธรรมดาค่ะ พี่ๆใช้เป็นกะทิขูดขาวนะคะ เพราะว่าเราอยากได้น้ำกะทิขาวๆเนาะ แล้วก็เวลาทำเสร็จแล้วค่ะ พี่ๆก็ต้องเอาไปอบควันเทียนนะคะ เพื่อที่จะให้กะทิเราเนี่ยค่ะ มีความที่หอมขึ้นนะคะ แล้วก็น่าอร่อยมากขึ้นค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยค่ะ หมูจะลัดขั้นตอนตรงนั้นไปเลยนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเสียเวลาอย่างนั้นอีกต่อไปแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ กะทิอบควันเทียนนะคะ ของอร่อยดีค่ะ อันนี้สำเร็จรูปมาเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งค่ะ เขาเป็นกะทิที่พาสเจอไรส์มาแล้วนะคะ ข้อดีของการพาสเจอไรส์มาแล้วก็คือว่าเขาสามารถที่จะ เอ่อ เก็บได้นานขึ้นนะคะ ยิ่งอากาศช่วงนี้ค่ะ ร้อนๆเนี่ยค่ะ ขนมของเราเนี่ยก็ต้องเก็บรักษาให้ได้ดีๆเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ากะทิสดเนี่ยค่ะ ถ้าเก็บไม่ดีความเย็นไม่ถึงนะคะ ก็จะทำให้เขาเสียได้ง่ายขึ้นค่ะ การพาสเจอไรส์ก็จะเป็นตัวช่วยนะคะ ทำให้เราเก็บได้นานขึ้นค่ะ และสาเหตุค่ะที่ข้อสำคัญกว่าการที่เก็บได้นานก็คือ ทำเสร็จแล้วค่ะ เขาหอมเลยค่ะ เพราะว่านี้อบควันเทียนมาเรียบร้อยแล้วถูกปะ พี่ๆทำเสร็จปุ๊บก็กินได้เลยค่ะ ไม่ต้องมาเสียเวลาอบควันเทียนอีกแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มใส่กะทิลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวนะคะ แล้วก็จะมีเกลือนิดหน่อยค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้เข้ากันก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หมูจะตั้งไฟ ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ อย่าตั้งไฟแรงเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ ถ้าเราคนจนน้ำตาลเขาละลายก็คือทานได้เลยนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะ เราต้องการเก็บให้ได้นานขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะ เอ่อ ให้ความร้อนช่วยให้น้ำตาลทรายละลายด้วยนะคะ ก็คือคนไปจนน้ำตาลทรายละลายหมดปุ๊บ แล้วเขาเริ่มร้อนก็คือลักษณะว่าเป็นควันขึ้นมาก็พอนะคะ เราจะไม่ให้เดือดนะคะ ห้ามเดือดเด็ดขาดเลย คอยคนไปด้วยไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้น้ำตาลของหมูเนี่ยละลายหมดแล้วนะคะ หมูแค่รอให้เขาร้อนจัดๆเท่านั้นเองนะคะ สังเกตดูควันก็ได้เนาะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ควันเริ่มขึ้นแล้วนะคะ ปิดแก๊สเลย อุ้ย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้เราก็จะได้น้ำกะทิอบควันเทียนหอมๆ อร่อยๆนะคะ เอาไว้ทานคู่กับสลิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวหมูจะยกลงจากเตานะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อยากให้พี่ๆนะคะ เอาหม้อนี้ค่ะไปน็อกน้ำเย็นทันทีเลยนะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนอุณหภูมินะคะ เป็นการทำให้ เอ่อ น้ำกะทิเราเนี่ยค่ะ เก็บได้นานขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปน็อกน้ำกันนะคะ วิธีการน็อกน้ำของหมูง่ายๆค่ะ ก็คือเดี๋ยวหมูจะไปเทใส่ถุง แล้วก็ไปน็อกน้ำเย็นค่ะ หรือพี่ๆขี้เกียจเทใส่ถุงก็คือเอาไปมาเอาไปวางลอยไว้ในชามน้ำเย็นก็ได้นะคะ ให้เขาหายร้อนค่ะ แล้วหลังจากนั้นปุ๊บเราก็จะเก็บใส่ตู้เย็นหรือว่าในถังน้ำแข็งทันทีนะคะ ตอนนี้สลิ่มของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้มาสีสันสวยงามนะคะ สีชมพูกับสีเขียว ส่วนถ้าพี่ๆจะไปทำสีอื่น มันสีฟ้า สีขาว นู่นนี่นั่นก็ตามชอบได้เลยนะคะ แต่ว่าเน้นสีอ่อนๆก็ดีนะคะ มันก็จะแลน่ากินดี ตอนนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนสำคัญของเราแล้วค่ะ ขั้นตอนของการกินนั่นเอง มาเลย เนื้อสลิ่มของเราก็จะเหนียวนุ่มนะคะ เส้นนุ่มๆนะคะ ไม่ ไม่แข็งกระด้างเนาะ เสร็จแล้วสองสี เหมือนเดิมค่ะ ถ้าพี่ๆจะใช้ ทับทิมกรอบใส่ไปด้วยนะคะ หรือว่าตัวอะไรอ่ะ ขนมเชื่อมทั้งหลายแหล่ เครื่องหวานเย็นนะคะ อื่นๆนะคะ ก็คือใส่ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หมูก็จะใส่น้ำแข็งก่อน ปาบ น้ำแข็งเนี่ย ถ้าเป็นร้านหวานเย็นนะคะ พี่แนะนำเป็นน้ำแข็งบดนะคะ จะกินอร่อยกว่าน้ำแข็งไฮโซพวกยูนิคหลอดๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะ ตามด้วย กะทิค่ะ แวบ อืม ข้อดีของกะทิอบควันเทียนนะคะ ก็คือ ทำเสร็จแล้วกินได้เลยอย่างที่หมูบอกนี่แหละ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วคราวนี้ก็รออะไรล่ะคะ หม่ำสิจ๊ะ เห็นไหม อุ้ย น่ากินอ่ะ อ่า
ถ้ามีคำถามฝากไว้คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับผม ถ้า ชอบคลิปของผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพราะผมจะมีคลิปดีๆอย่างนี้มาแบ่งปันเสมอนะครับไว้พบกันในคลิปครั้งต่อๆไปครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ